สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการคัดกรองมะเร็งปอดนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญเรื่องกรรมโรคปอด ไอซียู ครับ ก็มีทางลูกเพจเนี่ยถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับการคัดกรองมะเร็งปอด ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาข้อมูลที่เป็นการคัดกรองมะเร็งปอดทั่วโลกมาให้ดูนะครับรวมถึงมีของประเทศไทยตอนท้ายด้วยนะครับว่าของเราเนี่ยมันถึงไหนแล้วนะครับ ข้อมูลเนี่ยก็ได้มาจากเรื่องของ Lung Cancer Screening Where Do We Stand ของวารสารการแพทย์ที่ชื่อว่า Breast นะครับในปี 2024 นะครับเขาก็เป็นการสรุปรวมว่าเอ๊ะตอนนี้เราคัดกรองมะเร็งปอดอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ อย่างแรกเราก็มาดูข้อมูลกันว่าคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยว่าเสียชีวิตเยอะขนาดไหนนะครับ เราพบว่ามะเร็งปอดเนี่ยเป็นมะเร็งที่เสียชีวิตทั่วโลกเนี่ยเยอะนะครับ ประมาณ 1.8 ล้านคนในปี 2020 นะครับอันนี้คือที่เสียชีวิตเฉพาะจากมะเร็งปอดนะครับ แล้วก็มีอัตราการรอดชีวิตที่ 5 ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15% เท่านั้นเอง หมายความว่าถ้ามี100คนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยผ่านไป 5 ปีแล้วจะเหลือรอดแค่ 15 คนนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย 70% เลยคือมาวินิจฉัยได้ตอนที่มันลุกลามไปมากแล้วนะครับ พอมันเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายลุกลามไปแล้วเนี่ยหวังว่าจะรักษาให้หายขาดเนี่ยบางทีมันยากนะครับแล้วก็จะมีผลแทรกซ้อนหลายอย่างตามมาแล้วนะครับ เลยมักจะเสียชีวิตไปนะครับเพราะว่ามันตัวโรคมันรุนแรงมากแล้วนะครับ คราวนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถคัดกรองมะเร็งปอดได้ก่อนว่าคนนี้ ตรวจเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นการรักษาที่หายขาดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับ ซึ่งการคัดกรองมะเร็งปอดที่เราเรียกว่า Lung Cancer Screening นะครับเราพบว่ามันสามารถลดอัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวกับมะเร็งได้ 20% นะครับแล้วก็ลดการอัตราตายโดยรวมๆเนี่ย ประมาณ 6.7% นะครับเพราะนั้นการตรวจคัดกรองเนี่ยพอเราเห็นว่ามันสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้เนี่ยมันก็น่าทำนะครับ ก็เลยมีการคิดค้นโปรแกรมคัดกรองมะเร็งขึ้นมาในหลายๆประเทศนะครับแต่สำคัญคือข้อหนึ่งเลยนะครับคือต้องเลิกบุหรี่ก่อนนะครับหลายคนเนี่ยคิดว่าเราไม่ต้องเลิกบุหรี่ก็ได้งั้นเราก็สูบต่อแล้วเราก็มาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์รังสีต่ำทุกปีทุกปีเดี๋ยวเป็นปีไหนเดี๋ยวเราก็รักษาไปแต่เราก็ยังสูบบุหรี่ต่อซึ่งความคิดนี้ไม่ถูกต้องเลยนะครับสิ่งสำคัญเลยเบอร์หนึ่งนะครับคือถ้าใครสูบบุหรี่เนี่ยต้องเลิกสูบบุหรี่ก่อนนะครับ อันที่2คือการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์รังสีต่ำเข้ามาช่วยในการ ตรวจมะเร็งคัดกรองมะเร็งในการเบื้องต้นในระยะแรกๆนะครับ ซึ่งเรามีข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นกราฟ ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยก็คือจำนวนผู้ป่วยสะสมนะครับ แนวนอนคืออายุนะครับ เราจะเห็นว่า เส้นแต่ละเส้นเนี่ยก็แทนจำนวนผู้ป่วยที่สูบบุหรี่นะครับ สีม่วงคือยังสูบบุหรี่ต่อเนื่องนะครับ ไม่หยุดหมอบอกใครบอกครอบครัวเตือนไม่หยุดนะครับ สีเขียวเนี่ยคือมาหยุดได้ตอนอายุ 50 นะครับ สีแดงมาหยุดได้ตอนอายุ 30 สีฟ้าข้างล่างสุดเนี่ยคือไม่เคยสูบบุหรี่เลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าจำนวนของคนเป็นมะเร็งนะ เทียบกับไม่เคยสูบบุหรี่ที่อายุ 75 ปี กับคนที่เคยสูบบุหรี่ นะครับ ยังสูบอยู่จนถึง 75 เนี่ย โอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต่างกันเกือบ 10 กว่าเท่านะครับ คือมันสูงมาก กราฟมันพุ่งขึ้นไปเลย จะเห็นว่าถ้าเรายังสูบบุหรี่อยู่ แล้วเรายังไม่เลิกเนี่ย ยังไงการเกิดมะเร็งมันก็จะสูงมากตามไปด้วยนะครับ ต่อให้เลิกบุหรี่ไปแล้ว โอกาสเกิดมะเร็งก็ยังมากกว่าคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลสำคัญที่เราได้มานะ ถามว่าทั่วโลกเนี่ยคัดกรองการมะเร็งปอดอย่างไรนะครับ เขาก็รวบรวมมาในข้อมูลนี้มันก็มีทั้งอเมริกาเหนือ มียุโรปนะครับ ซึ่งประกอบด้วยเช็กโปแลนด์แล้วก็โครเอเชียนะครับ ในเอเชียเนี่ยจะมีจีนไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้นะ ทางแคนาดาและอังกฤษก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะเอามาใช้บางส่วนนะครับ ในเรื่องของการคัดกรองมะเร็ง พอเรามาดูข้อมูลจริงกดโครเอเชียเนี่ยเป็นประเทศแรกในยุโรปนะครับ ที่ทำการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดตั้งแต่ปี 2020 นะครับ โดยเขาเริ่มที่อายุ 50-75 ปีที่สูบบุหรี่เนี่ย1ซองต่อวันเกิน 30 ปีนะครับ แล้วก็หยุดสูบน้อยกว่า 15 ปีมาคัดกรองด้วยการเอ็กซเรย์ปอดรังสีต่ำนะครับ อันนี้คือที่โครเอเชียใช้ ถ้าที่เช็คใช้เนี่ยเขาวางแผนไว้ 4 ปีนะครับ ปี 2022 ถึง 2026 แล้วก็เอาคนที่เสี่ยงสูงในช่วง 55-74 ปี แล้วก็กำลังสูบบุหรี่หรือเคยสูบเนี่ย1ซองต่อวันมา 20 ปีนะครับ กลุ่มนี้มาคัดกรอง แต่ผลมันยังไม่ออกนะครับ หลายประเทศคืออยู่ใน เรื่องของการศึกษาอยู่ แล้วก็ดูความคุ้มค่าความคุ้มทุนอยู่นะครับ อย่างเช็คเนี่ยก็ยังไม่ออกผลออกมาว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โปแลนด์เองก็เริ่มทำในปี 2020 นะครับทำไป 3 ปีนะครับ ก็ทำเหมือนคล้ายๆโครเอเชียก็คืออายุ 50-75 ปีที่สูบบุหรี่ 1 ซองเกิน 30 ปีนะครับ แล้วก็หยุดสูบมาไม่เกิน 15 ปีมาคัดกรองด้วยรังสีต่ำนะครับ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ประเทศอื่นๆในยุโรปจริงๆก็มีนะครับ แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าพอไหมที่จะเอามาใช้กับคนทั่วไปทั้งประเทศของเขานะครับ เพราะว่าพวกนี้การค่าใช้จ่าย สมมุติเราไปทำโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแน่นอนเป็นหลัก สมมติอาจจะ 3-4,000 บาท สมมติไว้ที่ประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 เนี่ยสมมติเอามาทำทั้งคนทั้งประเทศเนี่ยสมมติคนไทยมี 70 ล้านคน คนละ 4,000 บาทเนี่ยโอ้มันเยอะมากนะครับเป็นสัดส่วนที่มันใช้ค่าใช้จ่ายนี่เยอะมาก และแถมทำไม่ใช่ทำรวดเดียวจบนะครับทำติดต่อกันทุกปีไปเรื่อยๆเนี่ยงบประมาณประเทศบางทีไม่พอนะครับ ซึ่งทางฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำโปรแกรมแบบนี้เลยนะครับ เพราะเขามีปัจจัยเช่น 1. ค่าใช้จ่าย 2. อาจจะการเข้าถึงเครื่องมือมันไม่ได้ทำได้ทุกโรงพยาบาลไม่ได้ทำได้ที่คลินิก หรือรพสตทำได้มันไม่ใช่นะมันต้องไปโรงพยาบาลที่มันใหญ่ระดับหนึ่ง มันถึงจะทำได้ใช่ไหมครับ ในอเมริกาเองเป็นประเทศแรกที่ทำการศึกษาในช่วงปี 2015 นะครับ ผ่านศูนย์ตรวจสุขภาพเนี่ย 4,000 แห่งนะครับ เขาก็ใช้เกณฑ์ 50-80 ปีที่เคยสูบบุหรี่และเลิกไปไม่เกิน 15 ปีนะครับ แล้วก็ทางสมาคมอเมริกาเนี่ยก็มาแนะนำเพื่อว่าให้ทำที่คนสูบบุหรี่เนี่ย1ซองต่อวันเนี่ยเกิน 20 ปีขึ้นไปก็แนะนำในคนกลุ่มตรงนี้นะครับ ก็ไปทำการตรวจมาจนเราได้ข้อมูลมาว่าการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์รังสีต่ำเนี่ยมันช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้นะครับ ที่จีนเองก็มีนะครับ จีนทำตั้งแต่ปี 2010 นะครับ เขาทำในคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปที่เคยสูบบุหรี่แล้วก็เลิกไม่เกิน 15 ปีนะครับ รวมถึงคนที่เคยมีประวัติโรคปอดเรื้อรังหรือครอบครัวเป็นมะเร็งปอดนะครับ จะเห็นว่าจีนเนี่ยครอบคลุมไปถึงคนที่มีโรคปอดเรื้อรังแล้วก็มะเร็งปอดด้วยนะครับ เพื่อเอามาคัดกรองว่าคนนี้จะเป็นมะเร็ง ปอดเบื้องต้นหรือยังนะครับ ก็เห็นว่าจีนเนี่ยทำไม่เหมือนกับทางด้านทางยุโรปนะครับ ทางเกาหลีใต้เองก็จะทำคล้ายๆกับอเมริกานะครับ ในช่วงอายุ 50-80 ปี แล้วก็เลิกบุหรี่ไม่เกิน 15 ปี และสูบมาอย่างน้อย 1 ซองต่อวันมา 30 ปีขึ้นไปนะครับ ก็เห็นว่าทางเกาหลีใต้ใช้ เกณฑ์เนี่ยคล้ายๆอเมริกานะครับ ทางไต้หวันเองเนี่ยก็ใช้อายุ 50-74 ปี สูบมาไม่เกิน 15 ปี แล้วก็ต้องสูบอย่างน้อย 1 ซองต่อวันมา 30 ปี รวมทั้งมีครอบครัวเป็นมะเร็งปอดเนี่ยเข้ามาในโปรแกรมด้วย จะเห็นว่าไต้หวันกับจีนคล้ายๆกันตรงที่ถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งปอดเนี่ยกลุ่มนี้เขาถือว่าเอ๊ะการคัดกรองน่าจะได้ประโยชน์เขาเอามารวมด้วยนะครับ ต่างกับต่างประเทศที่เขาไม่ได้รวมตรงนี้นะครับ ฝั่งยุโรปไม่ได้รวมเลยนะครับ จะเห็นว่าทางไต้หวันจีนเนี่ยเอามาร่วมด้วยในการคัดกรองมะเร็งปอดนะครับ โดยสรุปตารางนี้จะเป็นตารางสรุปของการตรวจคัดกรองของแต่ละประเทศนะครับ ถ้าในฝั่งของอเมริกาเหนือนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีสมาคมออกมานะครับ ถ้าเอาล่าสุดของสมาคมของมะเร็งของอเมริกาเนี่ยก็จะใช้อายุที่ 50-80 ปีนะครับ แล้วก็เคยมีประวัติสูบบุหรี่1ซองต่อวันเกิน 20 ปีขึ้นไปนะครับ แนะนำให้ทำเป็นการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์รังสีต่ำทุกปีนะครับ อันนี้คือของอเมริกานะครับ ซึ่งออกมาคำแนะนำนี้ในปี 2023 นะครับ ส่วนของทางด้านเอเชียเองเนี่ยถ้าเป็นจีนเนี่ยจะเอาที่ 50-74 ปีนะครับแล้วก็สูบบุหรี่เนี่ยอย่างน้อยก็คือ1ซองต่อวันมา 20 ปีใช่ไหมครับ แล้วก็ทำเอ็กซเรย์และคอมพิวเตอร์รังสีต่ำนะครับก็เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มประมาณ 50 ปีใกล้ๆกันนะครับญี่ปุ่นจะแปลกนิดนึงญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มที่ตั้งแต่ 40 ปีนะครับแล้วก็ปลอดสูบบุหรี่เนี่ยไม่มีประวัติ criteria ทางด้านสูบบุหรี่นะครับแต่ญี่ปุ่นจะใช้เป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และตรวจเสมหะนะครับซึ่งทำเป็นประจำปีนะครับแต่ถ้าเกิดจะทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์รังสีต่ำเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยแนะนำว่าควรจะทำในคนที่มีความเสี่ยงสูงจริงๆถึงจะคุ้มค่านะครับอันนี้คือเป็นของญี่ปุ่นเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็แตกต่างออกมาจากประเทศอื่นนะครับถ้าเป็นเกาหลีกับไต้หวันเนี่ยจะไปในทางเดียวกัน 55-74 ปีแล้วก็สูบบุหรี่เยอะหน่อยนะครับก็คือ1ซองต่อวันเกิน30 ปีนะครับแล้วก็ทำเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ถ้าเกาหลีจะทำทุกปีถ้าไต้หวันจะทำทุก2ปีนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่เราจะบอกว่าควรทำไม่ควรทำคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเนี่ยจริงๆแล้วจะให้ดีมันต้องมีการศึกษาทดลองในประเทศนั้นๆเพราะแต่ละประเทศความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปอดมันก็ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งพอมาดูข้อมูลของเอเชียเนี่ยเราพบว่าในคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยทางฝั่งเอเชียถ้าเทียบกับยุโรปนะครับคนที่ไม่สูบบุหรี่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยดูจะเยอะกว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะกว่าทางด้านฝั่งยุโรปนะครับ เลยต้องมีการคิดแนวทางที่เหมาะสมอย่างที่จีนเขาเอาคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งปอดเนี่ยมาตรวจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ มะเร็งปอดที่เขาเจอในอายุน้อยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่ต้องคำนึงมากๆเลยคือราคาที่ต้องจ่ายนะครับเรา สามารถจ่ายได้ไหมรัฐบาลสามารถสนับสนุนได้หรือเปล่านะครับการเข้าถึงเครื่องมือแต่ละ จังหวัดเป็นอย่างไรนะครับ กรุงเทพผมคิดว่ากรุงเทพอาจจะไม่ยากนะครับถ้าเทียบกับต่างจังหวัดที่มันไกลๆภาคอีสานภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยบางทีมันเข้าถึงเครื่องมือยากจริงๆนะครับมันไม่ใช่ออกนโยบายมาแต่ทำจริงไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ รวมทั้งโครงสร้างโรงพยาบาลด้วยไม่ใช่อยู่ดีเราจะไปเข้าได้เลยนะครับอย่างของเราอย่างโครงการ30 บาทที่เรารู้กันก็ต้องมีการส่งต่อเป็นทอดๆใช่ไหมครับพวกคลินิกปฐมภูมิเนี่ยมันคงตรวจแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็หมอเฉพาะทางที่มีจำกัดบางทีเราคิดว่าเอ้ยได้ทำเนี่ยได้ทำเอ็กซเรย์แล้วโอเคแล้วเปล่ามันต้องมีหมอที่มาอ่านฟิล์มให้เราอีกด้วยนะครับซึ่งหมอประเทศไทยไม่ได้เยอะหรือมีทุกจังหวัดแบบพร้อมเพรียงอย่างนั้นนะครับพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดต่างๆของ แตกต่างกันไปนะครับแต่ถามว่าที่ไทยมีไหมที่ไทยมีนะครับในการตรวจคัดกรองเนี่ยมันก็เป็นข่าวอยู่นะครับว่าเราทำการตรวจด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์รังสีต่ำนะครับเริ่มโดยกลุ่มเสี่ยง8จังหวัดที่บริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็ เขาก็เอามาดูนำร่องก่อนนะครับ แล้วก็ โดยที่เขาใช้นะครับก็ใช้ 55-75 ปีนะครับ ที่สูบบุหรี่หรือเลิกสูบบุหรี่ไม่เกิน 15 ปี แล้วก็ใช้ครอบครัวมีประวัติป่วยเป็นมะเร็งปอดด้วยนะครับ รวมถึงผู้ป่วยเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังที่เราเข้าใจว่าเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะครับ ที่ยังสูบบุหรี่อยู่จะเห็นว่ากลุ่มนี้เขาศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งแต่มิถุนาถึงกันยา 67 นะครับ ก็คงต้องเอาข้อมูลอะไรทั้งหมดมาประมวลก่อนว่า ผลการตรวจเนี่ยมันเป็นอย่างไร มันคุ้มค่าไหมนะครับ ถึงจะวางแผนต่อไปในอนาคตของประเทศไทยว่าควรจะเอาอันเนี้ยเข้ามาในส่วนของการคัดกรองมะเร็งปอดไหมนะครับ แต่ถ้าบางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในตามข้อบ่งชี้นี้ แล้วสมมุติเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะตรวจอะเรามีเงินอะเราอยากจะตรวจได้ไหมคำตอบคือเราไปตรวจได้นะครับ แต่ว่าประโยชน์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับที่เขาศึกษาในกลุ่มเสี่ยงเท่านั้นเองนะครับ เพราะส่วนใหญ่เขาจะทำการศึกษาในกลุ่มที่เสี่ยงสูงต่อการเป็นมะเร็งปอดนะครับ แต่ถ้าเราเสี่ยงต่ำแล้วเราไปทำเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ประโยชน์เท่ากับกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำที่เกิดขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ